สวัสดีครับวันนี้เราพบกับรายการเบียร์โซนครับตอนนี้อยู่กับพิธีกรโอ๊ตนะครับวันนี้เราก็ปั่นนี่ครับสะพานบ้านแก้งครับ แล้วก็วิ่งเร็วชิบหายเลยครับ โอ้โหดูน้ำครับดูน้ำทางน้ำครับต้องดูทางน้ำวันนี้ครับเราจะไปถาม คนจะถามสัมภาษณ์แต่ละคนนะครับว่าคิดยังไงที่เรามาปั่นจักรยานกันครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ตายครับ
ชื่อกายครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
อืม ปวดขาครับ
ปวดขาครับ
ครับ
ยังไง ได้เป็นไงสุขภาพดี
ครับ
แข็งแรง รู้สึกดีครับเยาวชน และลูกร้อนด้วยใช่ไหมครับครับ
ฝันครับ ไงฝันไปฝันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวก็สบายขึ้นครับครับเจอกันครับ
ทีละคนทีละคนครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้ก็เยอะ
พี่พี่ขี้ขดาเขาไม่พูดครับพี่ขี้ขดา
เยอะอยู่นะครับ เยอะนะครับ เยอะน้ำครับเยอะน้ำอ้าวโบ๊ท ชื่ออะไรครับ
เอาคือโบ๊ทก็ถามโบ๊ทอะไรสัตว์
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
อืม
ตุมุเหรอครับ เอ่อวันนี้คิดยังไงครับที่ได้มาปั่นจักรยานครับ จากศรีสะเกษบ้านแก้ง จากศรีสะเกษไปบ้าน ไปกลับก็ไม่ใช่น้อยๆเลยครับบ้านแก้ง ก็สุดยอดครับมาเลยครับเป็นไงครับสนุกไหมครับ แล้วไปครับ สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออาครับ
ชื่อครับครับคุณคิดยังไงครับในการมาปั่นจักรยาน
ก็คิดแบบเป็นคนนี่แหละครับ
มาถึงบ้านแก้ง แบบดีเนาะครับ
โอ้
ไอ้เหี้ยสัตว์
โอ้พายุ
บัส
พายุพายุ
ดูไฟครับดูไฟ
โอ้
พายุพายุ
ดูไฟครับดูไฟไฟสั่นครับ
พายุ โอ้รถรถแผ่นแผ่นดินแผ่น
ไฟสั่นโอ้โหโอ้
สะพานสั่นสะพานสั่นสะพานสั่น
ดินไหวแผ่นดินไหว แผ่นดินไหว
ดู เป็นไงครับก็เป็นไง
ถ้าเป็นคนเดียว
ขอความคิดเห็นนะครับขอความคิดเห็น
ฉันไม่เห็นก็โอ้มันได้ปั่นออกกำลังกายแล้วมันเที่ยวนี้โอ้โหถือว่าที่ล้างมาใหม่ครับ
สนุกสนุกครับครับสีดังมาก
เอาดีๆสิครับ <laughs>
ครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ใช่ครับ
ชื่อเต้ยเหรอครับครับซิวนี่จะแก่วันไหนครับ
ตอนมึงกำลังจะตายครับ
ตอนตอนผมกำลังจะได้ครับ ขอความคิดเห็นนะครับในการมาปั่นจักรยานบ้านแก้ประมาณกี่โลนะครับพี่บอม
ยี่สิบโลครับ
ยี่สิบโลนะครับ
ไปกลับ
ไปกับเท่าไหร่ครับ เมื่อวานก็ปั่นมาแล้วครับคนเมืองศรี ก็เจ็บมาเยอะนะครับ ประมาณสี่สิบกว่าโลนะครับไปกลับครับครับ คุณพรก็ผ่านมาแล้วเป็นไงครับวันนี้สนุก สนุกครับ
รู้สึกว่าแม่ทางแม่งไกลกว่าเก่าเยอะเลยครับ
ใช่ไหมครับ หนุ่ม โคตรแรงเลยใช่ไหมครับ
เกือบตายครับ ได้ล่ะ
อ๋อครับ ว่าคนต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
สุดหล่อเพื่อนครับ
อายุกี่ปีแล้วครับ
สุดหรอครับ
อายุสิบสองครับ
อายุสิบสอง เป็นน้อง
พูดซอยสาครับพูดซอย
เป็นน้องสุดท้องเลยใช่ไหมในแก๊งนี้
ครับ ครับ
อ๋อ เป็นไงขอความคิดเห็นหน่อยครับ
อันนั้นก็น้องสุดท้องครับน้องสุด
ตอนนี้รู้สึกว่าปวดดากมากเลย
<laughs> ดาวเลยครับ เป็นไงครับ ขอความคิดเห็นในการมาปั่นจักรยานหน่อยครับ
แบบรู้สึกว่ามันมาไกลชิบหายเลยครับ ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกในทางนี้เนี่ย
ลม ลมลมแรงมากใช่ไหมครับ
แรงมากเลยครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราก็ชินเองนะครับ
ครับ
ครับ
พี่อาโซของ
ครับ ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ